จะประกาศจำนวนผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นในหนึ่งเดือน ที่ประเทศไทยครับ ขอขอบคุณชินจังฟันการันนิ่งสำหรับสปอนเซอร์ในวันนี้ครับ
ชินจังฟังกันนันนิ่ง
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากครับ
พวกเราคือสองพี่น้องญี่ปุ่นที่มีเป้าหมายจะขึ้นแท่นอันดับหนึ่งของชาร์ตเพลงในประเทศไทย พวกเรามีเป้าหมายใหญ่คือการเพิ่มยอดผู้ติดตามอีกหนึ่งล้านคนให้ได้ภายในหนึ่งปี วันนี้จะมาประกาศผลที่ผ่านมาหนึ่งเดือนครับ ยอดผู้ติดตามใน TikTok เพิ่มขึ้น
ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสี่คน
ยอดผู้ติดตามใน Facebook เพิ่มขึ้น
พันเจ็ดสิบหกคน
ยอดผู้ติดตามใน YouTube เพิ่มขึ้น สี่ร้อยแปดสิบสองคน ยอดผู้ติดตามใน Instagram เพิ่มขึ้น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดคน รวมทั้งหมดเป็น
เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามคน
ตั้งแต่เริ่มทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ก็ได้รับการแชร์และสนับสนุนรวมถึงคอมเมนต์จากทุกๆคนจนทำให้มีจำนวนผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ แต่การจะเพิ่มยอดผู้ติดตามอีกหนึ่งล้านคนให้ได้ภายในหนึ่งปีนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
เพราะฉะนั้น
ก็เลยอยากจะขอแรงจากทุกคนครับ อยากให้พวกเราทำ challenge อะไรหรือว่ามีไอเดียใหม่ๆ ยังไงรบกวนช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ช่วยเชียร์พวกเราด้วยนะครับ ครั้งหน้าไปสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวกันครับ